สวัสดีค่ะ ร้าน PK Technic ค่ะ จังหวัดตรังค่ะ ร้าน PK Technic นะคะดำเนินกิจการมาประมาณ สิบสาม ปีค่ะ เราเริ่มต้นด้วยการรับเหมาติดตั้งระบบไฟฟ้า ทั้งในบ้านอาคารแล้วก็โรงงานค่ะ สิบ ปีหลังเนี่ยนะคะ เราเริ่มเพิ่มเติมในส่วนจำหน่ายสินค้า เนื่องจากเราคุ้นเคยพื้นที่แล้วก็ช่างรับเหมาที่อยู่ในพื้นที่ค่ะ เราก็เลยดำเนินกิจการเพิ่มเติมเป็นจำหน่ายสินค้าที่เกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ไฟฟ้าในจังหวัดตรังค่ะ WELLUX อาจจะเป็นแบรนด์ใหม่นะคะที่เราอาจจะยังไม่คุ้นเคยเหมือนกับแบรนด์เก่าที่ผ่านมาค่ะ แต่ว่าเมื่อได้ทดลองนำมาขายในในร้านดูค่ะ พบว่าผลตอบรับที่ที่ได้ค่ะ ดีเกินคาด เพราะว่าคุณภาพของผลิตภัณฑ์ค่ะ แล้วก็หน้าตาของผลิตภัณฑ์ทำให้มีความน่าเชื่อถือ เมื่อให้ลูกค้าไปทดลองใช้เนี่ยค่ะ เราพิจารณาสินค้าจากความพึงพอใจของลูกค้า ปรากฏว่า feedback ดีค่ะ ลูกค้าชอบ แล้วก็ที่สำคัญคือลูกค้ามาซื้อซ้ำค่ะ การซื้อซ้ำของลูกค้าเนี่ยทำให้เราได้ทราบว่าผลิตภัณฑ์นี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดี เราควรจะเก็บไว้ติดร้านเป็นผลิตภัณฑ์หลักของร้านค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่อยากจะนำเสนอมากๆนะคะ คือผลิตภัณฑ์โซล่าเซลล์ของ WELLUX ค่ะ จุดเด่นก็คือ WELLUX ใช้แบตเตอรี่ บี วาย ดี ค่ะ เป็นแบตเตอรี่ที่ใช้ในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ แต่เราเอามาใช้ในกลุ่มโซล่าเซลล์ค่ะ แบตเตอรี่ตัวนี้นะคะ สามารถเก็บประจุไฟได้ดีกว่าแบตเตอรี่ของผลิตภัณฑ์ยี่ห้ออื่นค่ะ WELLUX นะคะใช้ชิป Lumi แอล อี ดี คุณภาพสูงค่ะ ติดหนึ่งในสิบของโลกนะคะ ที่มีจุดเด่นด้านแสงสว่างคงที่ค่ะ แบตเตอรี่สว่างยันเช้ามั่นใจได้ในผลิตภัณฑ์ของ WELLUX ค่ะสำหรับช่องทางติดต่อของร้าน PK Technic นะคะ ถ้าลูกค้ามาเองค่ะ จากสี่แยกต้นสมอนะคะ หน้าโลตัสตรังค่ะ ตรงมาเรื่อยๆค่ะ PK Technic อยู่ด้านซ้ายค่ะ ก่อนถึงแมคโครตรังประมาณ สองร้อย เมตรค่ะ หรือติดตามเราที่ Facebook ได้นะคะ ร้าน PK Technic จำกัดค่ะ